ก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับนะครับผมเนาะก็อยู่ผมอ่า Natsume นะครับผมก็วันนี้ผมก็มาจะมาสอนการอ่าตั้งค่าระบบเซฟยศนะครับผมนะเซฟยศนะครับแล้วก็คืนยศนะครับผมเนาะก็เป็นระบบที่ผมเพิ่งทำมาใหม่นะครับผมเนาะก็ท่านอ่าก็ทำท่านใดสนใจก็สามารถทำตามได้เลยนะครับผมนะโอเคอย่างแรกนะครับผมนะก็เข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 นะฮะ Rikun นะครับ .me นะครับผมนะ อ่าตรงนี้นะครับผมจากนั้นให้เราทำการกดล็อกอินเข้าไปนะครับ อ่าทำการกดล็อกอินเข้าไปนะครับ พอกดล็อกอินเสร็จแล้วนะครับก็ให้เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่คุณต้องการจะ setting นะครับผมนะอย่างแรกเลยคุณก็ต้องเชิญบอทก่อนนะครับจากนั้นเชิญบอทเสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับอ่าเข้าสู่ระบบนะครับ พอเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วให้มาที่เมนูนะครับตรงเมนูทางซ้ายด้านซ้ายนะครับผมนะก็จะมีคำว่า buy rank นะครับจากนั้นให้เราก็ทำการ setting พวกระบบอ่า setting rank อะไรพวกนี้แล้วก็ setting list อันนี้ให้เรียบร้อยนะครับนะ แล้วก็มาที่ตรงหัวข้อตรง save นี่ครับ save rank นะครับอ่าตรงหัวข้อตรง save rank นะครับ โอเคนะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับคือถ้าขึ้นหน้าต่างเนี่ยก็คือยังยังไม่ได้ทำการเปิดนะครับครับยังไม่ได้ทำการสร้างนะครับให้เรากดบันทึกไปหนึ่งทีนะครับปุ๊บพอกดบันทึกเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นขึ้นอันนี้ขึ้นมานะครับแบบนี้นะคือตอนนี้มันยังไม่มีขึ้นคีย์นะครับ อ่าเพราะว่ามันอ่าอาจจะบั๊กหรือผมยังไม่ได้แก้นะครับก็ให้กด refresh ไปหนึ่งรอบนะครับมันก็จะมีคีย์ให้นะครับอ่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำให้นะครับโอเค ทีนี้เสร็จแล้วปุ๊บ แล้วก็มาทดสอบดูนะครับนะตอนนี้ผมมีแค่ยศ dev อย่างเดียวนะครับอ่ามีแค่ยศ dev อย่างเดียวเราก็ทำการนะครับเดี๋ยวผมขอรีก่อน ลอง test ดูนะครับอ่า เราก็มาซื้อยศเพิ่มนะครับอ่าอย่างเช่นผมซื้อยศนี้เพิ่มนะ ปึ๊บอ่าเพิ่มซื้อยศเพิ่มปึ๊บอ่าผมได้ซื้อยศนี้เพิ่มแล้ว นี่ผมก็ได้ยศเพิ่มมาเป็นยศอ่าตรงนี้ครับ อ่า นี่ครับ Boeing Shop นะครับผมนะจากนั้นให้เราทำการเซฟยศนะครับกดนี่บันทึกบันทึกข้อมูลนี่มันก็จะขึ้นว่าอ่ายืนยันข้อมูลเรียบร้อยแล้วถ้าคุณกดอีกทีนึงนะครับมันก็จะถามว่า คุณน่ะได้เซฟยศไปแล้วนะครับผมเนาะนี่ปึ๊บแล้วคุณต้องการเซฟใหม่ไหมถ้าคุณเซฟใหม่ก็กดเซฟใหม่ไปได้เลยนะครับแต่ว่าคุณต้องการอัปเดตยศใหม่นะครับอ่า จากนั้นอ่าเราเรามากดคืนยศกันดูบ้างนะครับอ่าอย่างเช่นเดี๋ยวผมเอายศออกก่อนนะครับปุ๊บนี่เอายศออกก่อนนะ อ่าเรียบร้อยแล้วกดคืนยศนะฮะปึ้งโอเคนี่ก็ได้ยศคืนมาแล้วนะฮะนี่คือได้ยศคืนมาแล้วโอเคมาดูยศเรานะนี่เราได้ยศคืนมาแล้วนะครับอ่ะมานี้นะครับผมท่านใดชื่นชอบนะครับผมลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็ระบบผมนะกำลังทำนะอันนี้กำลัง ทำอันนี้ให้นะครับ ก็คือเป็นการอ่าดึงข้อมูลนะครับ เป็นระบบดึงข้อมูลของอ่าระบบคืนยศอ่ะให้ไปอีกเซิร์ฟหนึ่งเผื่อว่าเซิร์ฟคุณบินนะฮะหรือว่ากิวคุณอ่าเซิร์ฟเวอร์คุณบินเนี่ยคุณก็สามารถดึงจากอีกเซิร์ฟหนึ่งมาใช้อีกเซิร์ฟหนึ่งได้นะครับผมนะโอเคมานั้นนะครับผมกำลังทำให้นะครับอ่ะท่านใดชื่นชอบก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้านะครับผมอ่าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมนะอ่าฝากฝากไว้ด้วยนะครับผมท่านใดที่อยากเสนอระบบอะไรก็สามารถเข้ามาที่ดิสผมได้นะครับผมนะดิสนี้เลยนะครับก็เข้าดิสมาได้นะอ่าดิส Natsume Rikun นะครับผมเนาะโอเค อ่าเสนอเข้ามาเสนอกันได้นะครับนะอยากให้ทำระบบอะไรอ่าโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมบายครับ